27 จะเกี่ยวกับอนุกรมอนันต์ นะครับ หมายถึงเป็นผลบวกไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เนี่ยซิกมา a n n เท่ากับ 1 ถึง infinity นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ให้มา คือ en เป็นวงรี มีสมการแบบนี้ เห็นเลยจุดศูนย์กลางของวงรีอยู่ที่ 0 0 an ก็เป็น ครึ่งแกนเอก bn ก็ครึ่งแกนโทใช่ไหมครับ ตามฟอร์มของสมการวงรี an เท่ากับ 2bn แล้วก็มากกว่าเท่ากับ 0 ด้วย ต้องค่อยๆตีความให้ออก ตัวอย่างเช่น สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ a 1เท่ากับ 2 หมายถึงว่าถ้า n เป็น 1 จะได้ว่า a 1เท่ากับ 2 ใช่ไหมครับ ก็ต้องรู้ให้ได้ว่า b 1ต้องมีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง ใช่ไหมครับ เพราะ2คูณ1จึงมีค่าเท่ากับ 2 ค่อยๆแกะไป อีกเงื่อนไขหนึ่งที่สำคัญก็คือจุดยอดของวงรี en จะเป็นจุดโฟกัสของวงรี en ลบ1ตรงนี้หมายความว่ายังไง คือเขาบอกความสัมพันธ์ของ A และ C นั่นเอง ระยะโฟกัส ของวงรี E1 จะต้องไปเป็น ครึ่ง ของแกนเอกของวงรี E2 ใช่ไหมครับ พอเข้าใจไหม จุดยอดของวงรี E2 จะเป็น จุดโฟกัสของวงรี E1 เพราะ n เท่ากับ2 n ลบ1เท่ากับ1ดูเลยแล้วกันครับ เช่น e1 ใช่ไหมครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ a1 เท่ากับ2 b1 ว่าไปแล้วเท่ากับ1เพราะว่า a1 จะต้องเท่ากับ 2b1 ส่วน c1 นะครับใช้ c กำลัง2จะเท่ากับ a กำลัง2ลบ b กำลัง2เพราะฉะนั้น c จะเท่ากับ square root a กำลัง2ลบ b กำลัง2ตรงนี้ไปคิดเองนะครับ2กำลัง2เป็น4 4ลบ1เหลือ3จากเงื่อนไขนี้นะครับจุดยอดของวงรี en จะเป็นจุดโฟกัสของวงรี en ลบ1นี่ไง จุดยอดของวงรี e 2จะต้องไปเป็นจุดโฟกัสของวงรี e 1ซึ่งก็หมายถึง A2 จะต้องเท่ากับ C1 ใช่ไหมครับ จุดยอดของ E2 จะต้องเท่ากับโฟกัสของ E1 เราก็ได้ A2 ออกมา เป็น square root 3 ส่วน B2 คิดในทำนองเดียวกัน ก็คือ A2 จะต้องมีค่าเท่ากับ 2 เท่าของ B2 เพราะฉะนั้นได้ B2 ก็คือ square root 3ส่วน 2 C2 ใช้สูตรเหมือนเดิม C เท่ากับ square root A กำลัง2ลบ B กำลัง2ตรงนี้คิดแล้ว ได้3ส่วน2ลองไปแทนดูนะครับ ในทำนองเดียวกัน จุดยอดของวงรี E3 จะต้องเท่ากับ จุดโฟกัสของวงรี E2 ใช่ไหมครับ ก็เลยได้ว่า A3 เท่ากับ C2 คิดออกมาแล้ว เนี่ยมันจะไล่ลำดับต่อเนื่องไปอย่างนี้แหละ ได้ A3 เป็น3ส่วน2 B3 เหมือนเดิมเป็นครึ่งหนึ่งของ A3 ก็คือ3ส่วน4นั่นเอง C3 เท่ากับ square root A3 กำลัง2ลบ B3 กำลัง2ไปคิดเอง ได้3 square root 3ส่วน4ไล่ลำดับไปอย่างนี้ A4 เท่ากับ C3 A4 จึงมีค่าเป็นเท่านี้ B4 C4 ไปคิดเองนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นแนวโน้มของค่า an a1 เท่ากับ2 a2 เท่ากับ square root 3 a3 เท่ากับ3ส่วน2 a4 3 root 3ส่วน4ตามลำดับใช่ไหมครับ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ซิกมา an n เท่ากับ 1 ถึง infinity คือผลบวกอนันต์ของอนุกรมนี้แหละ a1 เป็น 2 a2 เป็น square root 3 a3 3ส่วน2ไล่ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด พอมาถึงตรงนี้ก็ต้องมองให้ออกอีกว่า อยู่ในรูปอนุกรมเลขาคณิตที่มี r เท่ากับ square root 3ส่วน2นะลองไปคิดดูนะครับ ลองเอา square root 3ส่วน2คูณ 2 จะได้ square root 3พอดี เอา square root 3คูณกับเอา square root 3ส่วน2คูณกับ square root 3ได้เป็น3ส่วน2พอดีเนี่ยจึงได้ว่า r คือ square root 3ส่วน2จากสูตร s infinity คือผลบวกอนันต์เท่ากับ a 1ส่วน1ลบ r แทนค่าลงไป a 1คือ2 1ลบ r r คือ square root 3ส่วน2ที่ว่าไป ตรงนี้ก็เป็นเรื่องการคำนวณธรรมดา นะครับ ลองไล่ดูเองนะ คำตอบก็คือ8บวก4 square root 3ไอ้ตรงนี้ทบทวนให้นิดหนึ่งนะครับก็คือ s infinity มีค่าเท่ากับลิมิตของ sn n เข้าใกล้ infinity คือพยายามฝึกทำความเข้าใจว่า มันทำไมถึงกลายมาเป็น a 1ส่วน1ลบ r ได้ ก็คือว่าถ้า r absolute r มันน้อยกว่า 1 หมายถึงว่าอย่างเช่น r เป็น1ส่วน2สมมุตินะครับ ยิ่ง n เข้าใกล้ infinity 1ส่วน2กำลัง infinity มันก็ยังมีค่าน้อย ยังไงตรงนี้จะถือว่ามันเป็น0ไปใช่ไหมครับไอ้ตรงที่ มือจับอยู่ ก็เลยเหลือแค่ a 1ส่วน1ลบ r ถ้า r เป็น น้อยกว่า1 absolute r น้อยกว่า1แบบนี้ แต่ถ้า absolute r มากกว่า1แล้วมันจะหาค่าไม่ได้ นะครับ ก็ต้องตีความดีๆนะครับ ลองขีดลองเขียนดูก็ยังว่า a1 c1 สัมพันธ์กันยังไง b a b c พอเขียนได้มันก็จะเห็นว่ามันจะอยู่ในรูปอนุกรม เลขาที่มี r น้อยกว่า1เข้าสูตรแทนลงไป ได้คำตอบ